สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ย้อนอดีตไปทำความรู้จักกับพระอัญญาโกณฑัญญะ พระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อท่าน แต่รู้ไหมว่าเส้นทางสู่การบรรลุธรรมของท่านนั้น น่าสนใจขนาดไหน เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อพระพุทธเจ้ายังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ Kondanna เป็นหนึ่งในพราหมณ์ทั้ง แปด ที่ทำนายว่าเจ้าชายจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่มีเพียง Kondanna เท่านั้นที่มั่นใจแบบสุดๆว่า เจ้าชายจะต้องเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะสละราชสมบัติ Kondanna ก็ตัดสินใจออกบวชตามทันที พร้อมกับเพื่อนอีกสี่คน พวกเขาบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก แต่สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ทรงละทิ้งวิธีการทรมานตนเอง Kondanna และเพื่อนๆผิดหวังมาก คิดว่าพระองค์ทรงเลิกความพยายามแล้ว จึงพากันหนีไป แต่แล้ววันหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงปฐมเทศนา Kondanna ได้ฟังและเกิดความเข้าใจในธรรมอย่างลึกซึ้ง ท่านจึงขอบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์และกลายเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลม เรื่องราวของพระอัญญาโกณฑัญญะ สอนให้เรารู้ว่า ความศรัทธา ความมุ่งมั่น และการเปิดใจรับฟังธรรมะ คือหนทางสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ครับ